สวัสดีครับผมตากรการันตีนะครับวันนี้ก็ จะพาเพื่อนท่านผู้ชมนะครับ มาสอน นะครับ การทำ เขาเรียกว่าอะไร ตัวยิงสดนะครับเขาเรียกว่า ไม่ใช้เอ่อตัวมัดไฟนะครับ ไม่ใช่ตัวมัดไฟ นะครับ ใช้ระบบยิงสดจากแบตนะครับ เอ่อและวิธีนี้ก็คือการไล่เบานะครับไล่เบาพวก ชุดไฟนะครับ ว่า คันนี้นะครับได้ทำเป็นระบบยิงสดนะครับ จะเป็นพวกตระกูลสองจังหวะนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่อง เทนน่านะครับ เครื่องเทนน่านะครับ หัวแดดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เป็นเวฟนะครับ เทนน่าแปลงเป็นสีเวฟร้อยสิบนะครับ นะครับ ก็วิธีการทำนะครับท่านผู้ชมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราวัดจากฝาเดิมนะครับ วัดจากฝาเดิมนะท่านผู้ชม แล้วก็ เราต้องตัดสายออกนะครับ แล้วเราต้องมีปลั๊กตัวนี้อีกปลั๊กหนึ่งนะครับ หรือว่าจะต่อตรงก็ได้นะครับ ต่อตรงเลยก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะใช้เป็นปลั๊กนะครับ เพื่อการ service นะครับผม service การซ่อมบำรุงได้ง่ายนะครับ ก็ ตัดสายสองเส้นนี้ออกนะครับ มันจะเป็นสี เอ่อสีเขียวหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินแถบเหลืองนะครับ ถ้าเป็นตระกูลของ Honda นะครับ สายสีน้ำเงินแถบเหลืองนะครับ จะเป็นสายพันเซอร์นะครับ สายพันเซอร์นะครับ สายสีเขียวจะเป็นสายกาวนะครับ เอาแค่นี้นะฮะ ตัดแค่นี้นะครับ แล้วก็ เอาตัวมันเซอร์นะครับ มาวางหาตำแหน่งนะครับว่า ความลึกนะครับที่แถบ ตัว แถบจานไฟเนี่ยนะครับ แถบจานไฟวิ่งเข้ามาหาเนี่ย มันอยู่ประมาณกี่มิลนะครับ หรือว่าใช้ค่าวัดอื่นๆนะครับ ที่ บ้านท่านมีนะครับ บ้านผู้ชมมีนะครับ วัดให้แม่นนะครับ ให้ตัวตุ่มนะครับ ตัวอ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นว่านะ อ่ะ ตัวอ่านอยู่ตรงกลางครับ ให้มันตรงกันนะครับ ให้มันตรงกับตัวเซนเซอร์ไอตัว ตัวแผ่นนี้นะครับ ให้มันตรงกันแบบนี้นะ ตรงกันแบบนี้นะฮะความห่างนะครับ ถ้าห่างเยอะมันก็จะอ่านอ่านไม่ถูกจังหวะนะครับ อันนี้ผมห่างแค่ประมาณ อืม ศูนย์จุดห้า ประมาณนะ หรือว่ากระดาษ เอ สี่ พับครึ่งนะครับ เออพับสองชั้นนะครับ พับครึ่งสองชั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ความห่างนะครับ แล้วก็วิธีการทำใช้เป็นเหล็กหนาหน่อยนะครับ ผมใช้เหล็กหนานะครับ หรือว่าบ้านใครนะครับ มีอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมก็ดีนะครับ เบานะครับ ให้เจาะรูนะครับ เจาะรู ตั้งเสานะครับ เสาตัวยึดพันเซอร์นะครับ สองข้างนะครับ ตั้งให้ดีนะครับ วัดให้แม่นนะครับ แล้วก็ดู จากฝานะครับว่า ฝาเนี่ย วัดจากรูนี้นะครับ สองรูนี้นะครับ วัดว่าพันเซอร์จุดกึ่งกลางนะครับ จุดกึ่งกลางมันจะมีเส้นบอก เนี่ยจุดกึ่งกลางเนี่ยเส้นนี้นะฮะ อ่ะเส้นนี้นะท่านผู้ชม เส้นนี้นะ ว่าอยู่กึ่งกลางเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเราก็วัดนะครับ วัดนะครับ แล้วหาจุดกึ่งกลางของพันเซอร์นะครับ แล้วก็ mark มาว่ามันอยู่จุดตรงไหนนะครับ นะครับ แล้วก็มาวาดที่แผ่นเหล็กนะครับ แล้วก็ตัดเป็นรูปนะครับ ให้เข้ารูปนะครับ แล้วก็หา mark หาอะไรให้ดีนะครับ นะผมแต่ว่ารุ่นนี้เทนน่านะครับ ตัว mark อ่ะ มันอยู่ที่ฝานะครับ ตัว mark อยู่ที่ฝาแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ตัว mark อยู่ที่ฝาอย่างนี้นะครับ ผมก็ได้การขีด mark นะครับ ขีด mark ไว้ด้วยนะครับ อ่ะ mark ผมอยู่นี่นะท่านผู้ชม เห็น mark ไหม เดี๋ยวผมหาให้แป๊บนึงอ่ะ เส้น mark นะครับ ตัว T ดูตรงนี้นะครับ มันจะเห็นว่านะท่านผู้ชม เส้น mark ผมอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมตัว T นะครับ ผมทำเส้น mark ไว้ตรงนี้นะครับ นี่ ออกไว้นะครับ นี่ครับก็ได้หาตำแหน่ง mark ได้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ฝาก็หาตำแหน่ง mark ได้นะครับ mark นี่สำคัญมากนะครับสำหรับ รถสี่จังหวะมีสองจังหวะนะครับ ต้องทำด้วยนะครับไม่งั้น service ยากนะครับ นะครับผม นะครับ ก็ตำแหน่งก็ผมก็บอกไว้แล้วนะครับว่า ให้ ตัว ตัวอ่านเนี่ยของพันเซอร์เนี่ยตัวที่ตรงกลางเนี่ยนะครับ ตัวแถบแม่เหล็กเนี่ย ให้มันตรง ให้มันตรงกึ่งกลางเลยนะท่านผู้ชม ตรงกึ่งกลางนี่เลยนะ นะครับให้มันตรงกันเลยนะ นะให้มันตรงกันแล้วก็ความห่างก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า หรือว่า ถ้าง่ายๆก็ กระดาษ เอ สี่ สองแผ่นนะครับ ถ้าชิดมากก็มันก็จะติดนะครับ มันจะขูด เห็นไหม ผมเคยทำแล้วนะครับ มันติดนะครับท่านผู้ชมมันทำให้พันเซอร์เราพังนะครับ มันเคกเอ่อตัวแม่เหล็กแม่เหล็กตัวพันเซอร์นะครับข้างในนี้แม่เหล็กข้างในนะครับ เสียเลยนะครับผม ซื้อใหม่นะครับ ตัวหนึ่งก็หลายบาทนะครับผม นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับการการแปลงพันเซอร์นะครับ ใช้ไม่ใช้มัดไฟนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็ลดภาระลดน้ำหนักไปได้ประมาณ เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูดีกว่า อ่ะมันจะลดน้ำหนักได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับใครชอบก็เอาไปทำกันได้นะครับ หรือไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะครับ ก็มาสอบถามได้นะครับ ผมยินดีนะครับ ให้คำตอบนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถทรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะรถผมเนี่ยจะทำเป็นทรงสนามนะครับ ไม่เน้นใช้งานนะครับ แล้วก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ การทำยิงสดเนี่ยนะครับ มันจะกินแบตหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ารถผมนะครับ ใช้ระบบปั๊มติ๊กเพื่อปั่นน้ำนะครับ เพราะผมเป็นทำเสื้อแดดนะครับ ผมเคยบอกไปแล้วนะว่า เครื่องผมเป็นเครื่องเทนน่านะครับ เทนน่าเสื้อแดดนะครับ เพราะว่าเทนน่าเป็นเสื้อลมนะครับ แปลงเป็นเสื้อน้ำนะครับ ก็ต้องมีตัวปั๊ม ตัวปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำไฟฟ้านะมันกินแบตอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเลิกเล่นแล้วเลิกขับแล้ว ก็ต้องเอามาชาร์จนะครับ แบตต้องชาร์จตลอดนะครับ ถ้าไม่ชาร์จแบตแบตก็จะพังอีกนะครับ นะครับ ถ้าต่อยิงแบตสดนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ตัว เอ่อแผ่นชาร์จนะครับ ไม่ต้องใช้ตัวแผ่นชาร์จนะครับ ไม่ต้องใช้นะครับ แต่ผมติดไว้นะครับ เผื่อวันใดวันหนึ่งผมอยากกลับมาใส่ฝาเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการต่อสายไฟนะครับ วิธีการต่อสายไฟนะครับ อันนี้เป็นกล่องแดชนะครับ แสงเข้านิดหนึ่งนะท่านผู้ชมขอประทานอภัยด้วยนะครับ กล่องแดชนะครับ ดูตามนี้นะฮะ ดูตามนี้นะครับ เดี๋ยวบังแสงก่อนบังแสงให้นะท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับ การต่อสายนะครับ อ่า เส้นนี้นะครับ เส้นเขียวนะครับ จะเป็น สายกาวนะครับ สายกาวนะครับ สายนี้นะครับ แล้วก็สายสีเหลือง จะเป็นขั้วแบตบวกนะครับ แล้วก็สาย นี่ ดำขาวนะครับ จะเป็น ตัว ไปคอยจุดระเบิดนะครับ สายจุดระเบิด นะครับ สายคอยนั่นเองนะครับ ก็สายขาวนี่นะครับ หรือว่าสาย น้ำเงิน น้ำเงินแถบเหลืองนะครับ ก็จะเป็นสายพันเซอร์นะครับ อันนี้จะเป็นผมต่อเป็นสายขาวนะครับ นะครับผม แล้วแต่คนไล่สายไฟนะครับ ต่อแค่นี้นะครับ เพราะว่าสายพันเซอร์ แล้วก็สายกาวนะครับมาจากพันเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็สายกาวนะครับ สายนี้นะฮะ ให้ลงโครงไว้ด้วยนะครับ สายกาวตัวนี้นะฮะ ให้ลงโครงไว้ก็ไว้หนึ่งเส้นนะครับ นะครับ ลงโครงด้วยนะครับ สายสายกาวเนี่ยนะฮะ สายพันเซอร์ก็มาจากพันเซอร์นะครับ มีแค่นี้นะครับ สายไฟสี่เส้นนะครับ การต่อแบตนะครับ ก็ต่อแบตตรงได้เลยนะครับ ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกของ ตัวแบตนะครับ ให้ยิงยิงไม่เข้าสวิตช์นะครับหรือว่าต่อตรงก็ได้ครับ ต่อตรงเข้า นี่เลยฮะ สายกล่องนะครับเข้าหากล่องได้เลยหรือว่าทำสวิตช์นะครับก็เข้าสวิตช์แล้วก็มาเข้า สายนี้นะครับ นะ สายนี้ของผมจะเป็นสายเหลืองนะครับให้ดูตำแหน่งกล่องนะครับมันจะมีตัวล็อก นี่มันจะมีตัวล็อกแบบนี้นะครับ มีตัวล็อกแบบนี้ นะครับ ให้ดูตำแหน่งกล่องนะครับ ครับแบบอันนี้ผมจะเข้า สวิตช์ก่อนนะครับ อ่านะฮะเข้าสวิตช์ก่อนนะครับ เอ่อแล้วก็สายกาว นะครับสายกาวหรือว่าสายลบนะครับให้ลงโครงไปเลยนะครับลงโครงไปเลยให้มันวิ่งไปทั้งคันเลยนะครับ นะครับผมการต่อก็มีเท่านี้นะครับ แต่ว่าผมจะเป็นใช้สวิตช์นะครับก็เลยสายแบตเนี่ย แบตเนี่ยผมจะยิงเข้ามาหา สายนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก่อน เพื่ออะไรเพื่อไปเข้าสวิตช์ตัวนี้นะครับ วิ่งเข้าสวิตช์ตัวนี้นะครับ วิ่งตัวนี้เสร็จเมื่อเราเปิดปุ๊บไฟมันจะวิ่งเข้ามาหากล่องเข้ามาสายนี้ นะครับวิ่งเข้ามาสายนี้นะครับแล้วก็เข้ากล่องนะครับเพื่อเวลาเรา ดับเครื่องสตาร์ทเครื่องนะครับก็จะมีแค่นี้ นะครับส่วนเรื่องอื่นนะครับก็ ไม่มีอะไรยากง่าย ไม่มีอะไรยากแล้วก็ไม่มีอะไรง่ายสำหรับคนที่ไม่เข้าใจหรืออะไร นะครับหรือว่าสอบถามอะไร ถ้าคนไหนไม่เข้าใจนะครับก็ทักแชทมาถามได้นะครับที่ตะกรการันตีนะครับหรือแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็ตะกรการันตีเช่นกันนะครับก็ ทักเข้ามาถามได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แดดแรงนิดนึงครับวันนี้ โอเคครับขอบคุณมากครับ